คราวนี้มาตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างสุดท้ายยังเป็นกำลังสามอยู่ที่มันบวกกันใช่ไหมคะนี่ไงบวกกัน เอ๊ะทำไมครูบอกกำลังสามมันมีกำลังสี่อ่ามันมีข้างหลัง x หนึ่งตัวเราดึงออกได้ใช่ไหมลูกมันก็จะเหลือกำลังสาม เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้อยู่ในรูปหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเพื่อให้ได้คำตอบเป็น หน้าบวกหลัง คูณกับหน้ากำลังสองลบ หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ตั้งตุ๊กตาไว้รอก่อน หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสาม จะได้เป็น หน้าบวก หลัง คูณกับหน้ากำลังสองลบ หน้าหลังบวก หลังกำลังสอง ตั้งบล็อกไว้อย่างนี้เพื่อที่คำตอบเราจะเป็นอย่างนี้อ้าวแล้วเราก็เอาโจทย์มา โจทย์ของเราคือ x กำลังสี่ บวก หกสิบสี่ x อ้าวมันมีตัวร่วมกันอยู่ นะคะมันมีตัวร่วมกันอยู่เราจะดึงตัวร่วมออกขอทำตรงนี้นะ ดึงตัวร่วมมันออก ใครคือร่วมกันก็คือตัว x ร่วมกันหนึ่งตัวใช่ไหมคะขอโทษขยับหน่อยเมื่อกี้จอมันเขยื่อนถ้าเอา x ออกมาหนึ่งตัวจากสี่ตัวมันก็จะเหลือ x สามตัวใช่ไหมคะ เรื่องที่แล้วเราพาถอด ตัวร่วมแล้วนะ ข้างหลังคราวนี้บวก จาก หกสิบสี่ x เอา x ออกไปแล้วมันก็จะเหลือแค่ หกสิบสี่ อย่างนี้ใช่ไหมลูกดังนั้นโจทย์ที่เราจะมาคิด คืออันนี้ นะเอามาเลยค่ะจาก x คูณกับ x กำลังสามบวกหกสิบสี่ปิด นะคะพอเราออกมาเราก็ต้องเอาไอ้ตัวที่ดึงร่วมไว้ข้างนอกออกมาก่อนเลย x นะคะเราเอา x ออกมาก่อน เราเอา x ออกมาก่อนอืม ความจริงไม่ต้องใส่ปีกกาก็ได้เพราะมันเป็นการคูณอ่ะเดี๋ยวจะเยอะไปหมดอ้าวเราเอา x ออกมารอแล้วนะ เอาวันนี้ออกมา รอรอ รอรอพร้อมที่จะเอาไปตอบนะคะห้ามทิ้ง มันแค่มารอก่อนนะคะแล้วเราก็จะคิดตัวที่เหลือ ตัวที่เหลือในนี้ฟึบ x กำลังสามบวกหกสิบสี่ x กำลังสามแปลงร่างก็เป็น x กำลังสามเหมือนเดิมส่วนหกสิบสี่แปลงร่างก็เป็นสี่ สามตัวใช่ไหมคะก็สี่ยกกำลังสาม ได้แล้ว ชุดหน้าของเราคือ x เปลี่ยนหน้าเป็น x หน้าเป็น x หน้าเป็น x ส่วนตัวหลังของเราได้เป็นเลขสี่ เขาวงเล็บหลังเราก็เป็นสี่ สี่ สี่ พอหย่อนครบแล้วเราก็จะคิดออกมา วงเล็บแรกถอดวงเล็บน้อยไปก็จะเหลือแค่ x บวกสี่ ชุดหลังฟึบชุดนี้นะ จาก x กำลังสองฟึบ มันก็คือ x กำลังสองนั่นเอง ตัวกลาง ลบ x คูณกับสี่ก็จะเป็นลบ สี่เอ็กซ์ ก็แค่เอาเครื่องหมายมาเอาแล้วก็เรียงเลขแล้วก็ตัวแปร ท้ายสุด สี่ยกกำลังสอง ก็สี่คูณสี่หรือท่องเบิ้ลนั่นเอง สี่ สี่ สิบหก นะคะ จบแล้วเอามาตอบได้ เอาโจทย์มา ตอบ ดังนั้น x กำลังสี่บวก หกสิบสี่ x ก็จะตอบเป็น x ตัวนะตัวที่เราเก็บไว้นะ คูณกับ x บวกสี่แล้วก็คูณกับ x กำลังสองลบ สี่เอ็กซ์ บวกสิบหก จบแล้ว คราวนี้ไปทำแบบฝึกหัดได้เลย ตั้งสติเรื่องเครื่องหมายดีๆนะคะ กับการยกกำลัง โอเคค่ะ บ๊ายบาย